ว่าที่คุณแม่แพ้ท้องหนักจนต้องแอดมิทตอบชัดจะเปิดหน้าลูกไหม ยังคงมีอาการแพ้ท้องอยู่เรื่อยๆสำหรับดาราและพิธีกรสาวรถเมล์คนึงนิดจากสมิทธานนท์ที่ตอนนี้กำลังจะได้เป็นว่าที่คุณแม่แล้ว หลังแต่งงานกับสามีนอกวงการไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ล่าสุดสาวรถเมล์ก็ได้อัปเดตอายุครรภ์ตอนนี้ท้องเริ่มใหญ่ขึ้นเข้าเดือนที่หกแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงวีคที่ หกถึงสิบหก แพ้ท้องหนักมาก ถึงขั้นต้องแอดมิทนอนให้น้ำเกลือโรงพยาบาล และหยุดงานหายหน้าไปจากจอทีวีพักใหญ่ เธอเล่าว่ามีอาการผะอืดผะอมตลอดเวลา ต้องกินข้าวทุกๆสองชั่วโมง วันหนึ่งตก เจ็ดถึงแปด มื้อ ขนาดสามทุ่มยังต้องหาอะไรกินอยู่เลย เพราะมันนอนไม่หลับ แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว ซึ่งคุณหมอก็เริ่มให้ควบคุมอาหาร เพราะหวั่นเรื่องน้ำหนักและเบาหวาน ซึ่งโชคดีมากๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณสามีบอลสุเมธคอยดูแลอยู่ข้างๆไม่ห่าง ทางนี้สาวรถเมย์ยังบอกอีกว่าท้องนี้น่าจะต้องผ่าคลอด เพราะเคยผ่านการผ่ามดลูกมาก่อน ซึ่งน้องมีกำหนดคลอดช่วงเดือนธันวาคม ตอนนี้ก็รู้เพศแล้วเรียบร้อย แต่ขออุบไว้ก่อน ซึ่งถูกใจสามีมาก แถมยังมีการตั้งชื่อของเบบีเอาไว้แล้วด้วย ส่วนประเด็นเรื่องจะเปิดหน้าลูกให้แฟนๆได้ติดตามนั้น รถเมย์บอกว่าตอบยากมาก เพราะแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน แต่ด้วยการใช้ชีวิตของคู่เธอและสามีก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย ก็อาจจะมีลงบ้าง แต่คงไม่บ่อย